เราต้องรวบรวมเครื่องโหลดซุง ก่อนอื่นเรามาประกอบกันเครื่องโหลดซุง ก่อนอื่นเรามาประกอบกันเครื่องโหลดซุง เตรียมพร้อม ตอนนี้เราต้องเติมเครื่องโหลดซุง กดหัวปั๊ม อย่าล้มเลิก ตอนนี้เอาไม้ออกจากที่ดินได้แล้ว มานำสนิมออกกันเถอะ มาทาสีทับตรงที่สีด่างกันเถอะ รักษาฝีมือไว้ เราทำได้